พ่อโบ
เอ้า
<laughs> หลงกันวันนี้ <laughs> เป็นจังไดใส่
ค่ะ
<laughs>
เข้าไปแล้วมาเอาเงินมาหันพี่ลืมเอาเงินใส่ถุงให้
โอ้ติ
เสียค่ามอบ
เสียค่ามอบตัว
สองมื้อมื้ออื่นผลมามอบโตคนมื้อนี้อันเฮ็ด
เอา
อบรมผู้ปกครองกับ อันหมออันเงินนี่แหละ
โอ้สองมือ
คือมาหลายมื้อแท้
มื้ออื่นจังได้มามอบคน
ฮอดว่าได้เตรียม
มื้ออื่นก็มาอีก
มา
มืออื่นมาอีก
ลุงบุญมีก็พามาอีกคือเก่าบ่
ไม่ก็จะ
ก็ต้องให้มันแล้วเพิ่นเหรอ
ไปนอนน้ำลาไปแล้วบ่เมื่อแล้วมัน
เอาบ่ได้เอาสูตรมานำติเอาสูตรมานำบ่
เอามา
ไปนอนเรือน
โอ้
เพื่อไว้
พู้นแหล้ว
บ่เมื่อแล้วมันไก่ผล
ก็เมื่อนอนบ้านเพิ่นแล้วซั่นนึกว่าบ่ได้เตรียมสูตร
อืม ลุงบุญมีเลาก็สิไปนำบ่ รึเลาสิเมีย
นักแล้วมุ่งจาก
เออ
แม่นายสิบ แม่นายสิบมากินข้าว <laughs> นายสิบกับพ่อเขาอบรมติ พ่อติเขาอบรมนำลูก
แม่น
อบรมมื้อนี้มอบตัวมื้ออื่น
มื้ออื่น
โอ้ว่าแม่นแล้วมื้อเดียว จังไหนแซ่บบ่
จ้า
ทอดปลาแห้ง
เอากินข้าวปลา
กินข้าวปลาที่โรงเรียน ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภาค 4ขอนแก่น สวัสดีตอนตี 4ท่านผู้ชมจ้าตั้งนาฬิกาปลุกตี 4มาเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้มีอ้าย มานอนนำคืนหนึ่ง พาหลานชายมามอบตัวตำรวจสอบนายสิบได้ เรียนอยู่ ฝึกอยู่ศูนย์ฝึก ภาค 4ขอนแก่น มื้อนี้เช้านี้เฮ็ดแนวกินสู่เพิ่นกิน เก็บกะหล่ำข้างบ้านห่อส่ำนี้ละจ้ากะหล่ำข้างบ้านมัน อากาศเนาะอากาศร้อนกะหล่ำเลยบ่ห่อ จะต้มจืดใส่กระดูกหมู ต้มกระดูกหมูเปื่อยจักหน่อยจั่งสิเอาผักลง จั่งสิต้มผัก ตักฟองออกแล้วฟองขึ้นมาหลายหลายตักออกไปแล้วสองรอบแล้ว รอกินแซ่บๆนำกันจ้า
มาเพิ่มให้ย่าหน่อยนะข้าว
เอากีวีหายไปใส่เอากีวีคืออบอุ่นแถมมื้อนี่ สวัสดีครับ ใครมา
สวัสดีท่านผู้ชม
ใครมานอนด้วย
พี่ตะวัน
พี่ตะวัน
ลงท่า
ลุงทาด
โอ้
ป้าโพจัดของยังไม่เสร็จ
ลุงมี
ลุงบุญมีโอ้ ดีใจไหม
ใจ
ฮะ
ดีใจ
อยากให้มาอีกไหม
อยากให้มันนอน 100 คืน
อยากให้นอนนานๆไหม 100 คืนเลย นอน100 คืนเลย เอาดีใจก็กินข้าวเยอะๆแล้วเมนูกินแต่เช้าแซ่บบ่บุ มีแต่หมูกับหมูเนี่ย
แซ่บแซ่บ แซ่บปานยัง ที่เบิดจานหนึงละเขา
ต้มจืดอันผักกะหล่ำข้างบ้าน จนว่าเปื่อยเบิด กินเด้อหอดเวลาไปแล้วสิ
มาใช่ไหมคราวนี้
บ่มีเวลากิน
ไม่
ไปกีวี่ไปอาบน้ำทีนี้กินอิ่มแล้ว
อยากไปโรงเรียน
เอา ว่าอยากไปจังใดพี่ตะวันกับเขาโรงเรียนได้มื้อนี่วันนี้พี่ตะวันไปโรงเรียนได้นี่
ไปพร้อมกัน
ไปโรงเรียนเหมือนกัน
โรงเรียนอยู่คนละฝั่งกันเด้อ
โรงเรียนอยู่คนละฝั่งมองไปเห็นพี่ตะวัน
พี่ตะวันก็ฝึกอยู่
เรียกพี่ตะวันเลย
ตำรวจอยู่ฝั่งนั้นทีวีก็อยู่ฝั่งนี้เด้ออยู่ใกล้กันเด้อ
ไม่อยากเรียน
แซ่บอีหลีบ่
ใบกะเพราของไหนคือใบใหญ่จ้ะ
<laughs> ซื้อเอา
ขนาดคือใบใหญ่จ้ะ
อันใบกะเพราอยู่บ้านย่าบ่ได้ไปเก็บ ก็เลยซื้อเอาเลย
แซ่บแซ่บ
บ่ต้องย่องเด้บ่ต้องย่องเว้าความจริงเว้าความจริง
ฝีมือ ฝีมือไม่แคร์ แซ่บ
<laughs> หน่อยมันหน่อยควรกินหลาย
มาถามลุงถาดแต่ลุงถาดบอกความจริง
<laughs> ฮะลุงทาดแซ่บปะ
แซ่บ
เว้าความจริงเด้ห้ามโกหก
บอกความจริงลุงถาดว่าเคยโกหกคน
เฮงใดนายสิบ
ดีไม่ดี นะครับ
<laughs> ยันว่าได้กิน <laughs>
แต่มาก็แซงปลาใหญ่ได้ครับ
แต่ว่าอ้วนบ่เอาได้อ้วน อ้วนต้องลด <laughs>
ลุมี หรือจังไดหรือไปน้ำกัน
ก็แล้วแต่ แล้วแต่
ต้องพักจากเรื่องน้ำ
แต่ว่าสิได้ไปส่งกีวีก่อนทั้งไปส่งตะวัน
ตะวันมาพี่ละตะวันมาพี่ละ
ตะวันทันอยู่9 โมงอ่ะ
ทานแต่วัน9 โมงเนาะ
9 โมงทันอยู่ไปหอดก่อน9 โมงอยู่
ลุงโลดมันจังสะดวก
ขอโทษนะที
ข้าไปไหว้หม้อดินแดงพร้อม
ทันอยู่ครับอีกประมาณ2 ชั่วโมง
ทาน ที่ไผล่ะมา
ทันอยู่ ท่านใดก็ได้
แต่ว่าอย่า ให้มันผิดพลาดอันไหนครับ
ยายหมัน
พี่พาพี่ตะวันไปขอไปบอกปู่มอดินแดง พามาขอพรแล้วแล้วก็พามาบอกทีนี้ว่าได้แล้วนะครับเอาอีกอย่างพี่คือกวักมือไวๆอ้ายบ่มีไผเปิดให้เพิ่นเพิ่นเฮ็ดบ่เป็น <laughs> กวักมือไวๆอยู่ในรถ <laughs> เพิ่นเฮ็ดบ่เป็น
เอากับตีเกียร์เพื่อ
โอ้ กวักมือไวๆบ่มีคนเบิ่งบ่มีไผเห็น <laughs> กีวีก็บ่เบิ่งมือปะบ่แน่
ทำไมไม่ช่วยพระโอลา
<laughs>
ฮะ ทำไมไม่
นี่ มาหาปู่อีกครั้งอ้าวไป
โอ้ยอีวี่ไม่ดูแลป้าเลย
<laughs> กวักมือไวๆอยู่ เหลียวไปเห็นแต่มือ
<laughs> ออกไม่ได้
<laughs> เปิดประตูกับว่าเป็นวะนี่ ดูรถก่อนเด้อ อ้าวข้ามถนนมาแล้ว ขอพรอะไรก็ขอได้นะผู้ใหญ่อ่ะ ไป หยอดตู้แล้วก็เอาดอกไม้ไปแจก หยอดตู้อ่ะดอกไม้
หยอดครับ
ครับอ่ะเอามาแจกลุงคนละชุด นับด้วยกี่ชุด นับ
หวาน กีวีด้วยนะ
กีวีด้วยนับกีวีด้วย
1 2 3 4 5
5ชุดธูปเทียน5มาก่อน5ชุด นับด้วย
1 2
วันนี้กีวีจะมาขออะไรนะขออีกแล้วเหรอลูก ขออะไรนะ
ตัวน้อง
ขอน้องอีกแล้ว โอ้พี่ตะวันมาขอพร พี่ตะวันได้แล้วได้เป็นตำรวจแล้วพี่ตะวันน่ะ อีกเท่าไหร่
5แล้ว
อีกหนึ่งก็5ดอกไม้5ทีนี้ ดอกไม้5พวง
2 3 4
เนี่ย 4เอง4เอง5ลูก5เอาอีกพวงหนึ่งอ่ะ
มา
ไป
แจกดอกไม้แจกธูปแจกเทียน
เอาแจกสิธูปไม่เอาให้เหรอธูปเทียน
โอเค คนแจกก็ให้เรียนเก่งๆเด้อ
ได้ ได้น้องสาวเด้อ
น้องสาวด้วย
<laughs> กีวีมาขอน้องว่าสั่น
ขอ
ขอทีไรไม่ได้สักทีมีการบ่นให้ปูอีก
น้องให้น้อง สมปรารถนา
<laughs>
ไหว้ข้ามแล้วข้างบุญด้วยกัน
ทางนี้
ทางโน้นจะเป็นข้างหน้าทางนี้ได้ทุกทางแต่ว่าเราอยากไปทางไหนก็ได้
ตรงนี้ละ
ตอนนั้นก็ตะวันก็ไหว้ตรงนี้แหละขอพรก็ไหว้ตรงนี้แหละ
มันไม่มีไฟอ่ะ
นี่ไงเทียน
จุดแล้วก็ไปใส่บัตร
จุดแล้วก็เสียบใส่กันนี้กระถาง
อันนี้มองมาไว้ข้าง
ดอกไม้ก็ห้อยไว้นี่ แต่ว่าขอพรก่อนจังเอาไปเฮ็ด
ตัว
ให้ลุงทาดช่วยก็ได้
นี่เหรอตะเกียง อารมณ์มาน้ำโอ
เอากีวีเอานั่งขอพร
เอา ควัน
เอากีวีพนมมือขอพรลูกมันอย่าไปใกล้ลุงทาดหลายมันสิไหมแขนลุงทาด
ควัน ควันกลัวควัน
พนมมือ ขอพรดังๆลูก
ขอให้ได้น้องจริงๆนะครับ
อะไรนะ
ขอให้ได้น้องจริงๆนะครับ
ขอน้องอีกแล้วเอา ไป ขอให้เรียนเก่งๆด้วยลูก
ขอให้เรียนเก่งๆมากๆครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวไป
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญขอให้รุ่งเรืองรุ่งเรือง ลูกหลานฝากนะเด้อเบิ่งแยงนะเด้อเจ้าค่ะเอ้ยเด็กชายนายกิติชัยวังนาท่านเพิ่นสิได้มาเป็นตำรวจที่นี่ละล่ะบัดนี้ลูกหลานมาฝากนะเด้อ เบิ่งแยงปกปักเพิ่นนะเด้อเจ้าค่ะเอ้ย จ้า
เอา
เรื่องลุงเรื่องนะครับ
ลุงป้ามา
จะเดินรู้เรื่อง
ไหว้ครั้งแรกให้สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าป่วย มีโรคมีภัยก็หาย
หายหาย
สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยืนบัดนี้ จะได้เบิ่งลูกเบิ่งหลานประสบความสำเร็จ
ร้อนนะสิ
ร่ำรวยร่ำรวย ต่อไปบัดนี้
ควันแล้วก็ปักธูปลงเพื่อให้จะได้มีน้อง
พี่ตะวันก็ให้สำเร็จราบรื่น
จะได้มีน้องเพื่ออำนวยการ
เรียนก็ให้สำเร็จ สำเร็จราบรื่น
เป็นว่ากีวี่บอกแน่นอน
ให้ได้ติดนายลอยไวๆเด้อ
ให้ได้เป็นนายร้อยไวๆบ่ต้องรออายุหลาย
อืม
ได้เลื่อนยศไปเรื่อยๆนั่นละ
ถ้าเราบอกมองเนาะ
เออตลาดไว้ข้างหลัง
กีวีเสียบหรือยังล่ะลูก เอาของใครล่ะ
เข้มแข็ง
เสียบลึกๆ
ตลอดปลอดภัย
เจ้าพ่อโอ้เจ้าพ่อมาดูแล
นี่ไงคำอธิคำสวดคำอันนี้
คือดูว่าคือเลือก เชื่อเนาะ เจ้าพอหรือเจ้าแม่
<laughs> ไป
แต่เจ้าพอมาดูแล
พอแล้ว
จะรออยู่นี่หรือว่าจะไปส่งกีวีไปโค้งรถตรงนั้นด้วยกันก็ได้ หรือว่ายังไง
ไปส่งกิฟฟี่
ใจหลายรอบไป
ไปส่งกีวี่เลยป้าจะไม่เห็นสาวๆกีวี่บอก สาวๆกีวี่เยอะไหม
สาวๆกีวีมาหรือยัง
ไปแอบหอมแก้มเขาแอบกอดเขา จนเขาไปฟ้องครู
จนเขาฟ้องกูฟ้องแม่พร้อมนี่แล้ว ครูกับฟ้องแม่กับมาฟ้อง
ปวดเนาะโอ้ยได้หลานชายก็ได้
ทางด้วย
<laughs>
เปิดรองเท้าหลวงตาลงอยู่
กีวีมาขอน้องแล้วทีนี้กีวีไม่ถามลุงบุญมีลุงทาดป้าโบพี่ตะวันขออะไร
ขอให้เรียนเก่ง
<laughs>
ลุงขอให้สุขภาพลุงแข็งแรง
เออ
อายุมั่นขวัญยืนแล้วก็
กีวี่ขอน้องอีกแล้วเหรอ
ให้ลูกชายตะวัน มียศมี
เลื่อนยศตำแหน่งไวๆ
เลื่อนยศตำแหน่งก้าวหน้า
ไปกีวีดูรถให้ลุงกับป้าปลอดภัยหรือยัง ปลอดภัยแล้วไปได้
โอ้
ดูป้าโบลงรถด้วยนะเวลาลงรถน่ะ
เป็นขั้น
พี่คือมีคนมาส่งหลายแถมมือนี่
แม่โวรออยู่ข้างนอก
เออป้าโบเดินรออยู่นั่นแหละ
มีแอร์ แต่ว่าไม่นอน
ไม่นอนเลย
ตั้งใจเรียนเด้อ บ๊ายบาย ป้าเฮา
ไปก่อนนะกีวี
บ่ได้ยินดอก กำลังตั้งใจ ไปส่งพี่ตะวันต่อ เรียนเหมือนกันวันนี้ เรียนเหมือนกันกับน้อง
ที่กองร้อย เราจะขึ้นห้องเรียนเรียนวิชาการ
พ่อแม่มาส่งลูก
ประมาณวันที่ 27 เมษายน
แถวหน้าวะสั่น
น้องๆจะต้องทำยังไง อะไรยังไง ทุกอย่างมีคำตอบให้หมดนะคะ แต่เราขออยู่ด้วยกันให้มีระเบียบวินัยนะคะคะแนนทุกอย่างเป็นของเรา ถึงเวลาที่เราจะปล่อยออกพักผ่อน เราก็จะแจ้งเองนะคะ โทรศัพท์
ตามด้วยภาค 406 นะครับ จราจรดูแลเรื่องรถด้วยรถลาด้วยนะครับ เพราะว่านักเรียนใหม่กำลังเดินไป บอกความ
20 นาที ผู้ปกครองกลับได้เลย ไป
เจ้าของมันดีเด้อ
โชคดีมีไส้
แข็งแรงแข็งแรง พ่อแม่ก็จะคุ้มครองตลอด
ครับ โชคดีโชคดีสุขภาพแข็งแรง สู้
อันนี้ครับ
ส่งนายสิบเรียบร้อยแล้ว
สบายสบายยังเรียบร้อยหมดแล้ว
กลับคำม่วง
เอา
บัดนี้ เดินทางปลอดภัย
ถึงรางวัลที่หนึ่งความ ครับผม
สวัสดีค่ะ โชคดีโชคดีมีชัยเด้อ
จ้าสวัสดีจ้าคนเก่ง
อยู่กับมีชัย
โชคดีโชคดีคือกันเด้อ <laughs>
เอาเข้าให้เบิ้งแม่เด้อมาแรงนี่ละ
โอ้ยตัดต่อแล้วก็ได้เข้า
แล้วย้อนไหนจังเบิ่งก็ได้ดอก
ไป
อ่า บ๊ายบาย
รถติด
โชคดีคือกันเด้อ อะไรอะไร
สาธุ
ให้ร่ำให้รวยให้ สุขภาพแข็งแรงดูแลลูกหลานไปโดนๆ
ลุงป้าก็คือกันนั่นแหละ
อืม
แข็งแรงแข็งแรงไป